ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ขอสรุปผลการตรวจค้นการลักลอบนำสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามประเทศ 1 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นำโดยพลตำรวจตรีฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงศ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรีออมสิน บุญญานุสน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกจตุรพัฒน์ สิงหถิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกอโนไทย จินดามณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก พันตำรวจเอกดำรง เอี่ยมไพโรจน์ ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้น ประกอบด้วย ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว กองกำลังบูรพา หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ได้ร่วมกันนำหมายค้นของศาลจังหวัดสระแก้วที่ 40/2567 และ 41/2567 ลง 29 มีนาคม 2567 มีอำนาจค้นสถานที่ได้ในวันที่ 1 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา เข้าทำการตรวจค้นอาคารไม่มีเลขที่ และบ้านไม่ทราบเลขที่หมู่ 7 ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว จำนวน 2 จุด จุดที่ 1 ผลการตรวจค้นพบ 1. คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ HP จำนวน 1 เครื่อง 2. อุปกรณ์ไมโครติ๊กจำนวน 6 เครื่อง 3. อุปกรณ์สวิตช์ซิสโก้ 220 ซีรีส์จำนวน 1 เครื่อง 4. อุปกรณ์สำหรับต่อสาย RG6 จำนวน 2 เครื่อง 5. อุปกรณ์บันทึกกล้องวงจรปิดจำนวน 1 เครื่อง 6. โทรศัพท์มือถือ Oppo จำนวน 2 เครื่อง จุดที่ 2 ผลการตรวจค้นพบสายไฟเบอร์ออปติก หรือสายใยแก้วนำแสงจำนวน 2 เส้น จากการตรวจพบมีลักษณะเป็นการวางสายไฟเบอร์ออปติกฝังลงไปในดิน ลากสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามไปยังประเทศกัมพูชา จากจุดที่ 1 ที่ตั้งตู้เซิร์ฟเวอร์ ไปยังจุดที่ 2 บริเวณพื้นที่ติดแนวชายแดน ระยะทางประมาณ 700 เมตร อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อหาตัวผู้กระทำผิด และผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป